สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map อ่า map เดิมแหละ <laughs> ไม่ต้องรู้หรอก map อะไรผมก็ลืมชื่อ map ไปแล้วโอเคนะ ก็วันนี้เราจะมาพามาดูอัปเดตนะครับแต่ไม่มีโค้ดใหม่นะโค้ดตัวเก่าเหมือนเดิมนะครับโค้ดอยู่ที่ด้านล่างขวานะอันนี้คือโค้ดทั้งหมดนะครับ อ่ะก็กดโค้ดใส่เข้าไปเลยนะแต่ผมใช้ไปแล้วขอไม่ใส่แล้วกันเสียเวลาโอเค อันนี้นับอัปเดตใหม่ก็จะมีร้านค้ามาอ่าร้านค้านี้ แล้วก็มีอันนี้อันนี้เป็นของแต่งตัวนะครับซึ่งว่าเต็มตัวผมเลย ใครเป็นเจ้าของแมปช่วยช่วยเอาวิธีเอาออกด้วยนะ แม่งใส่ได้อย่างเดียวแต่ถอดออกไม่ได้ <laughs> โอ้โห ก็จะมีตามนี้นะครับอันนี้เป็นผ้าคลุมโดฟามิงโกอยู่ข้างหลังกูเลย <laughs> อยู่ข้างหลังผมเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นของหนวดขาวนะ อันนี้ของใครก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ของใครก็ไม่รู้อันนี้ของอูซบอันนี้ของลูฟี่ อืม ก็ตามนี้นะ มันกดซ้ำแล้วมันไม่สามารถถอดออกได้นะอันเนี้ย มันมันบอกเราใส่แล้ว อะไรก็ว่าไป ไม่ไม่รู้ภาษาอังกฤษโอเคนะครับ ที่เราอัปเดตมาก็มีอยู่เท่านี้ที่แม่งอัปเดตทั้งเกม เกียร์ห้าไม่มีในเกมแล้วนะครับตอนนี้มันเอาออกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็คงอาจจะเก็บไว้เล่นๆแหละ ให้มันดูเท่ๆสักหน่อย โอเคนะพี่มีอัปเดตก็มีเจ้านี่นะครับ skill ใหม่นั่นเองนะ รู้จักเปล่า ฮะลาเซงกันไง <laughs> รวบรวมพลังกินกิก่อน ชาร์จมาแล้วพุ่งตรงมุ่งหน้าสู่แกนไลน์ <laughs> cooldown ค่อนข้างนานอยู่นะ ตกประมาณสิบวิได้นะครับ cooldown แต่ความแรงก็เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้อยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะจริงๆมีคนเล่นอยู่นะเป็นพันเลยนะ ผมขี้เกียจไปนั่งหาห้องนะมัน lag ด้วยไม่ใช่เลยเดี๋ยวรีวิวไม่สนุก โอเค มาแล้วก็มีเกาะใหม่นะเกาะหนวดดำซึ่งว่าใครๆก็รู้อยู่แล้วแหละเกาะหนวดดำ เดี๋ยวเราจะเอาลาเซงกันเนี่ยแหละไปเล่นกับหนวดดำ ชาร์จมาก่อนฟุบแล้วก็พุ่ง พุ่งตรงมาชาร์จตึบเข้าให้ เท่ซะเปล่าได้แค่ครึ่งหลอดเองเว้ย มีดีที่ความเท่ เมื่อไหร่มันจะมีผลความมืดเข้ามาใหม่ชาร์จชาร์จชาร์จ ชาร์จแล้วก็พุ่งหน้ามุ่งหน้าตรงไป กระแทกข้างหลังสักทีหนึ่งเอา <laughs> เอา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 ไปสุดขอบกาแล็กซี่แล้วจะออกไปแตะขอบฟ้าแล้ว อึ๊บ ช้าตั้งแต่อยู่บนยอดภูเขาหิมาลัยแล้วก็มงสักทีนึง ค่อนข้างเบานะราเซงกัน หรือว่าผมอัพ defense มาน้อยก็เปล่าก็ไม่รู้ อัพ melee มาน้อยน่าจะใช่แหละ ไม่รู้ว่ามันนับ damage จากตรงไหนนะ melee หรือผล ผมก็ว่าเยอะอยู่นะหนึ่งแสนนะ ตึบ เกียร์ห้าก็ เหมือนเดิมนะ skill ก็ใช้งานได้ปกติ เสียงหัวใจเต้นมายังไงวะ skill ผลแน่เลย เกียร์ห้าก็ skill ก็ใช้งานได้แล้วนะ ไม่ bug แล้วนะ ที่มันอาจจะดูเหมือนไม่ bug ก็เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะไอ้นี่แหละมั้งนะ เป็นแบบ วี ไอ พี มันเลยดูเหมือนไม่ bug โอ้ยรำคาญเสียงหัวใจเต้นวะ อันนี้ก็ มีดฉลามนะ มีด มีดฉลามก็หาง่ายๆนะ ไปตีเจ้าอาลองก็ได้แล้ว ตกใจชิบหาย <laughs> โอเค skill ก็มีเท่านี้แหละ สอง skill นะ ของมีดอาลอง double jump ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ เตะหลังหนวดดำก็แรงเหมือนเดิม ขอ ขอเตะหนวดดำๆหน่อยเถอะ ไม่ให้กูเตะอีกไอเวน เอาเอา bug bug เลย skill หนวดดำแม่งโกงตรงนี้แหละ แม่งทำเราติด bug อยากได้ยังเลยผลความมืดเนี่ย ผล ผลยามิยามิเนี่ย ขอผลมึงหน่อยจะได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปพาไปดูเกาะอื่นๆด้วย เดี๋ยวหาว่ารีวิวแค่เกาะเดียว อันนี้เกาะที่เจ็ดนะครับ ไปเกาะนี้เกาะที่สี่ เกาะที่ห้ากูหายไปไหน อันนี้เกาะอาลองนะ นี่ อยากได้ดาบอาลองก็ต้องมาตีอาลองนะครับ ดูอาลองแม่งถือดาบดิ แล้วดูดาบที่เราถือดิแม่งง่อยยิบหายเลย อยากได้ดาบก็ต้องมาตีอาลองเพื่อเอาดาบ ต่อไปก็เดี๋ยวไปเกาะที่ห้า อันนี้เกาะที่สี่ เกาะที่ห้าอยู่ไหนวะ มันต้องอยู่ใกล้ๆกับเกาะหนวดดำสิ อันนี้เกาะที่เจ็ด อันนี้มัน save ไม่ใช่ เจ็ด สาม อันนี้เกาะของ อ่า บากี้ เกาะบากี้ เกาะบากี้ นี่ ราเซงกันชาร์จใส่บากี้มันจะตายไหมวะ ทดสอบหน่อยดิ ขอจิ้มหน่อยสักทีหนึ่งจึก โอเคตาย ถือว่าตาย ถือว่าตาย เกาะสามอันนี้ล่ะ อันนี้เกาะเกาะหนึ่ง ไล่เลี่ยกันเกาะหนึ่งเกาะสอง อันนี้เกาะสอง เอ้ย อันนี้เกาะสาม กดเซฟอีก นี่เกาะสอง อันนี้เกาะสอง อันนี้เกาะ เกาะทหารเรือ เกาะ อ่า ลืมชื่อ ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> โอเค เกาะนี้นะเป็นบอส เอ่อ บอสนี่ บอสสามดาบบอสโซโล ไม่รู้ว่าได้ดาบโซโลไหมแต่ไม่เห็นมีคนอื่นมีน่าจะไม่ได้แล้วมั้ง อยากได้ผลฟีนิกซ์จังเลย ผลฟีนิกซ์แม่งบินได้ แม่งได้เปรียบตรงนี้แหละ แถมบินเร็วด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันทีหลัง อันนี้เกาะ เกาะหนึ่งอีกแกะ เกาะ เกาะหนึ่ง กดอันนี้ก็จะเป็นเกาะสอง อันนี้ก็น่าจะเกาะสาม เกาะที่สี่ ก็น่าจะอันนี้ อ่า อันนี้เกาะที่สี่ใช่ เกาะที่ห้าก็น่าจะอันนี้ อ่า อันนี้เกาะที่ห้า แล้วเกาะที่หกหายไปไหนวะ จำได้นี่หว่าว่าเกาะนี้คือเกาะที่ห้า และเกาะที่เจ็ดมายังไง เกาะหนวดดำต้องเป็นเกาะที่หกดิ เกาะนี้มี อ่า มีซันจิอยู่นะ ชาร์จ ชาร์จขึ้นไปเพื่อไปกระทุ้งซันจิสักทีนึง โอเนอร์เชฟนี่หว่าไม่ใช่ซันจิ โอเนอร์เชฟที่ซันจินับถือเหมือนเป็นพ่อ โอเคมา เรามานั่งสุ่มผล ขอผลแจ่มๆสักผลหนึ่งออกมา ขอฟีนิกซ์ออกมา เหมือนเดิมทุกครั้งที่เล่น ก็ต้องมานั่งลุ้นผลอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ผลหวยนะ ผลสายฟ้า สายไฟแกเบื่อสายฟ้ามากเลยอะ เบื่อที่มันออกนี่แหละ อ้าย ผลทราย master master ออก ออก ออกมา master ถ้า master ออกไม่เอาโมจินะ อยากได้ฟีนิกซ์อะ อยากได้ผลที่แม่งบินได้ เออ ให้ตายสิ เราสุ่มแค่ เราสุ่มแค่ห้าหมื่นพอนะ ประมาณสิบผลนี่น่าจะสุ่มไปประมาณ อ่า ห้าผลได้แล้ว นี่ก็น่าผลที่หกแล้ว ผลปีศาจไม่ใช่ผลหวย <laughs> ให้ตายเถอะ ออกสักนิดนึงกูสาไปเจอมาเยอะมาก ไปเจอบอสมาตั้งหลายตัว ไม่ ไม่ออกไม่ใช่เรื่องแล้ว แล อ่า ผลอะไรวะ แมกมาเหรอ ผลอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นผลใหม่อีกแหละ แมปนี้ผลใหม่มันเอาเข้ามามันไม่ค่อยประกาศเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ก็ไปทดลองเอง มันเป็นระดับแรนะ ผมอยากได้ master อะ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะเอาตัวไก่มาฟาร์มเงินแล้วก็มานั่งสุ่มผลให้ดูแล้วกัน เอาไหมนะครับ จะได้รีวิวทุกผลเลย พอดีว่าตัวไก่ผมมันก็ ไก่ตามชื่อเลยนะ โอ้โห มารอบสุดท้ายของดีที่ไม่ใช่ขิงดองต้องออกโป๊ะแม่งไม่ออก ออกผลกระจอกงอกง่อยด้วย โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแบบนี้ในตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาก ร้านค้าก็ยังเปิดไม่หมดนะ เปิดมาแค่หนึ่งสอง เอ่อ สองร้าน ร้านนี้กับร้านนี้เหลืออีกหนึ่งร้านนะ ร้านค้ายังเปิดมาไม่หมดแล้วเกาะก็มาแค่นิดหน่อย เอาอะไรมากกับ demo นะ ภาพก็สวยขึ้นเยอะเลยนะ ก่อนหน้านั้นยังเป็นดูแบบกระดาษงอกๆอยู่เลย ยังมีอย่างน้อยก็มี texture อันนี้ยังใช้งานไม่ได้เหมือนเดิม โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย